เพื่อนๆเคยได้ยินบ้างไหมครับ ว่ามีผีที่เฮี้ยนจนถึงขั้นเข้าสิงพระได้ และมันก็ไม่เคยกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย จนกระทั่งสวดมนต์ล้อเลียนพระครับ วันนี้ผมเปาจากช่องหลอนให้ฟัง เป็นเรื่องแรกที่ผมจะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหลอนให้ฟังด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าผีเนี่ยไม่ได้เป็นคำเดียวที่ใช้เรียกสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ แล้วมันก็มีลักษณะแตกต่างกันไปตามความเชื่อที่แต่ละคนมี ผมจะกล่าวถึงคำว่ายิน คำว่ายินเนี่ยเป็นชื่อเรียกของวิญญาณ ผีหรือสิ่งลี้ลับที่อธิบายไม่ได้ในศาสนาอิสลาม มีทั้งยินที่ดีและก็ยินที่ไม่ดี พอยินเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ทางมุสลิมจะเรียกว่าชัยฏอน ถ้าผมอ่านผิดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ หรือภาษาไทยที่เราคุ้นเคยอาจจะเรียกว่าซาตานนั่นเอง เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ผมชื่อสิงห์ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว สมัยที่ผมเนี่ยยังเป็นช่างไฟอยู่ตามภาคใต้นะครับ ใกล้กับชายแดนสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเอง วันนั้นผมได้รับงานจากผู้ใหญ่ในพื้นที่ ไปตรวจระบบไฟที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนแห่งเนี้ยปิดร้างมาหลายปีแล้ว และเหตุผลที่โรงเรียนถูกปิดไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ก็ได้ยินจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เขาก็บอกผมมาว่าเด็กหายบ่อย โรงเรียนที่ผมจะไปคืนนี้อยู่ลึกในหมู่บ้านมุสลิม และมันก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควร ตัวอาคารเป็นไม้ผสมปูนสองชั้น มีห้องละหมาดเล็กๆ อยู่ตรงมุมตึกเก่า ที่ไม่ได้ใช้กันนานแล้ว ไปกับรุ่นน้องสองคน ชื่อเก่งกับเบียร์ ผมเริ่มเดินสายไฟกันตั้งแต่บ่ายโมง ทุกอย่างก็เริ่มปกติดี จนช่วงราวๆห้าโมงเย็น ไอเบียร์ที่มันอยู่บนเพดานนะนะครับ ก็ตะโกนลงมาเสียงดัง เฮ้ยพี่ ผมเจอใครเดินอยู่ข้างล่างก็ไม่รู้ว่ะ ได้ยินเสียงแปลกๆ ผมกับไอ้เก่งก็เลยรีบขึ้นไปดู ผมก็บอกว่าอ้าวพี่ไม่เห็นเจอใครเลยเอ็งเจออะไรวะ พี่เห็นแต่เงาต้นไม้มันแกว่งไปมาเนี่ย แต่ไอ้เบียร์มันก็ยืนยันกับผมว่าเฮ้ยพี่ผมเจอจริงๆนะ มันพูดกับผมแล้วก็หน้ามันก็ซีดไปด้วย มันบอกว่าเมื่อกี้ มีเสียงคนเดินลากเท้าอยู่ใต้ฝ้า เหมือนมันใส่รองเท้าแตะด้วยนะ เห็นจริงๆและได้ยินจริงๆผมก็แปลกใจครับแต่ก็คิดว่ามันก็คงแบบอาจจะทำงานเหนื่อยหรือหลอนไปเอง เรานอนค้างกันในโรงเรียนเพราะคิดว่าจะทำไฟต่อให้เสร็จตอนพรุ่งนี้เช้า ผมเอาเปไปแขวนหน้าห้องละหมาด ส่วนลูกน้องอีกสองคนก็ไปปูเสื่อนอนในห้องเรียนเด็ก ช่วงประมาณตีสองกว่าผมสะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ ละหมาดอยู่ข้างหู เป็นเสียงอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเบาๆดังแว่วมาจากในห้องละหมาด แต่เสียงนั้นครับมันเหมือนไม่ใช่เสียงคนเลยผมรู้สึกแปลกใจมาก เพราะมันเหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน เบาและยานเหมือนแผ่นเสียงที่มันบิดเบี้ยวไปแล้วอะครับ บางครั้งก็ได้ยินเหมือนเป็นเสียงคนแก่บางครั้งก็เสียงเด็กบางครั้งก็เสียงผู้หญิง ผมขนลุกซู่เลยครับผมลุกขึ้น เดินไปเปิดประตูห้องละหมาด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมเลยบอกรุ่นน้องว่าเออพอละ พรุ่งนี้รีบทำให้มันเสร็จ แล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วครับ พอผ่านไปสามวันไอเบียร์ลูกน้องผมมันก็เริ่มมีอาการแปลกๆมันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ ตอนนอนก็นอนละเมอไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินปลา ตาข้างซ้ายมันก็เริ่มแดงก่ำจนเหมือนมีเลือดคั่งอยู่ในตา จนกระทั่งคืนหนึ่ง มันตะโกนกรีดลั่นในห้อง ตะโกนออกมาว่า กูไม่ออกกูไม่ออก เสียงมันเหมือนเสียงแบบคนแก่เสียงแหลมลากยาว ผมกับญาติของมันนะครับรีบพามันไปที่มัสยิดเพื่อให้โต๊ะครูดู โต๊ะครูเนี่ยเป็นศัพท์แปลกๆที่ คนที่ไม่ได้เรียนศาสนาอิสลามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจมันแปลว่า ผู้รู้ทางศาสนาอิสลามครับ คือพอไปหาโต๊ะครูโต๊ะครูก็ช่วยทำลูคียะให้ ลูคียะก็คือการรักษาด้วยบทสวดอัลกุรอานนั่นเอง ทันทีที่โต๊ะครูเริ่มอ่านบทฟาติฮะ เบียร์ก็หัวเราะเสียงแหบ แล้วพูดเป็นภาษาอาหรับคล่องปรือทั้งที่มันจบแค่ปวชไฟฟ้า พวกผมนี่นั่งงงกันไปหมดเลยครับ โต๊ะครูบอกผมหลังจากเสร็จพิธีว่า นี่ไม่ใช่ยินธรรมดานะ ตัวเนี้ยมันเคยสิงคนมาก่อน แล้วมันก็เคยไปเข้าร่างพระด้วย ผมตกใจมากไปเข้าร่างพระเลยเหรอครับ ซึ่งโต๊ะครูเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้เมื่อสิบปีก่อน มีพระในวัดแห่งหนึ่งแถวชายแดนนะครับ รับของจากคนแปลกหน้า ที่คนแปลกหน้าคนนั้นเขาอ้างว่าอันเนี้ยเป็นของดีจากอาหรับ แต่มันเป็นลักษณะคล้ายกับเหล็กแหลมๆที่มีตัวอักษรประหลาด พระรูปนั้นหลังจากรับของมาก็เริ่มมีอาการคล้ายกับผีเข้า ไม่ยอมสวดมนต์ ไม่ยอมทำวัด ไม่ละหมาด พูดจาเสียงแปลกๆ บางวันก็พูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็จับลูกศิษย์ใส่กุญแจมือไว้ที่โบสถ์ แล้วก็บอกว่าห้ามให้ใครเข้าใกล้ลูกศิษย์ของข้า ข้าเลี้ยงมันไว้เป็นสิบปีแล้ว มันจะทรยศข้าไม่ได้ หลังจากเกิดเรื่องแบบเนี้ย เจ้าอาวาสก็เลยจับให้สึกออกจากวัด ก่อนจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยที่ศพของพระรูปนั้นก็เน่าเร็วกว่าปกติด้วย ทั้งที่อากาศช่วงนั้นก็เป็นหน้าหนาว อากาศเย็นก็ไม่น่าจะเน่าเร็วขนาดนั้น โต๊ะครูก็บอกกับผมว่ายินตัวนั้นน่ะมันยังไม่ได้ไปไหน มันวนเวียนอยู่ในที่ที่เคยมีการสวดมนต์ การสวดมนต์ที่ผิดบท มีการดูหมิ่นศาสนา หรือมีการละหมาดที่ผิดเวลา ผมถามต่อว่าแล้วทำไมมันถึงมาสิงเบียร์ได้ล่ะครับ โต๊ะครูนิ่งไปชั่วครู่ หลับตา ก่อนจะบอกผมว่า ยินที่เข้าสิงเบียร์เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่เคยสิงพระเมื่อสิบปีก่อน มันเปลี่ยนร่างไปเข้าสิงคนที่จิตใจอ่อนแอ ขี้ขลาด ตาขาว วินาทีนั้นผมรู้สึกขนลุกครับ เพราะว่าเบียร์เองก็เคยพูดกับผมเล่นๆ แต่ไม่ได้เป็นการดูหมิ่นอะไรนะครับ เบียร์มันเคยพูดว่าโรงเรียนเนี้ยละหมาดไปทำไม แล้วละหมาดมันได้อะไรวะพี่ หลังจากนั้นไม่นานการรักษาของเบียร์ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะกลับมาเป็นปกติได้ แต่ว่าไอ้เบียร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าใกล้มัสยิดอีกเลย เพราะว่ามันมีอาการหลอนนิดๆครับ ทุกครั้งที่มันได้ยินเสียงสวดมนต์จากลำโพงมัสยิด มันจะเอามือปิดหูแล้วก็ตัวสั่น ราวกับว่ามันเจ็บปวดจากสิ่งในหลังจากที่โต๊ะครูช่วยทำลูคียะไล่ยินออกจากร่างไอเบียร์มันได้ ผมก็คิดว่า เออ เรื่องมันก็คงจบลงแล้วแหละ จนกระทั่งคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์มาถึง ตอนนั้นน่ะ ผมจำได้ว่าผมกำลังล้างรถอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆ ก็มีเสียงประกาศจากมัสยิดว่า ให้ชาวบ้านทุกคนไปรวมตัวกันที่ศาลาอิหม่ามด่วน ผมก็งง แต่ผมก็รีบวิ่งไปที่นั่น คนเริ่มทยอยกันมาเต็มลานเลยครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดเสียงตื่นๆว่า พระที่วัดท้ายหมู่บ้านเหมือนจะโดนของ พูดจาไม่รู้เรื่องเลย นั่งขำอยู่ในโบสถ์ทั้งวันทั้งคืน ผมคิดในใจ พระอีกแล้วเหรอวะ ผมนั่งเฝ้าดูสถานการณ์อยู่พักหนึ่งครับ แล้วผมก็เหลือบไปเห็นโต๊ะครู เป็นโต๊ะครูคนเดียวกับที่ช่วยไอเบียร์ลูกน้องผมเมื่อวันก่อน โต๊ะครูนั่งสักพักหนึ่ง อยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วเขาก็พูดว่า ยินที่เคยสิงร่างเด็กหนุ่ม มันไม่ได้ไปไหน มันแค่ย้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่งที่มันอ่อนแอกว่า คือเอาง่ายๆว่ายินหรือวิญญาณทั้งหลายครับ จะชอบเข้าสิงคนที่ใจอ่อนดวงตก แล้วหลังจากนั้นไม่นานโต๊ะครูก็หันมามองหน้าผม แล้วก็พูดว่า สิงห์โยมพอจะพาไปดูได้ไหม ผมก็คิดอยู่พักหนึ่งครับ หลังจากนั้นผมก็ขับรถพาโต๊ะครูไปถึงวัดร้างราวๆสองทุ่ม ผมรู้สึกขนลุกตั้งแต่ยังไม่ลงจากรถเลย เพราะผมอะได้ยินเสียงสวดมนต์มันดังออกจากหลังโบสถ์ ซึ่งมันเป็นเสียงที่แบบแปลกๆ ผมไม่เคยได้ยินบทนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันเหมือนไม่ใช่บทสวดธรรมดา แต่มันเป็นเสียงทุ้มๆต่ำๆ แหบๆผ้าๆ ฟังบางทีก็เหมือนเสียงผู้ชาย ผู้หญิง ซ้อนกัน สามสี่ คน โต๊ะครูพึมพำ แล้วก็บอกว่า โยมสิงห์ นี่มันไม่ใช่บทจากคัมภีร์อัลกุรอานนะ แต่ว่ายินมันล้อเลียนกู ง่ายๆเลยคือมันไม่กลัวกู มันสวดล้อเลียนกู หลังจากนั้นไม่นานผมเริ่มรู้แล้วครับว่าโต๊ะครูก็เริ่มกลัวเหมือนกัน แต่อีกใจหนึ่งของโต๊ะครูก็น่าจะโมโหด้วย เพราะว่าแกเปลี่ยนสรรพนาม ปกติจะเรียกตัวเองว่าข้าตลอด แต่รอบนี้แทนตัวเองว่ากูแล้วครับ พวกเรานิ่งกันไปสักครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในโบสถ์ละ พอเข้าไปบรรยากาศเงียบสงัด ผมเจอพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าพระประธาน ตาหลับปี แต่ปากขยับรัวพึมพำพึมพำ มือทั้งสองก็ลูบไล้ไปตามตัวเองอย่างบ้าคลั่ง ลูบซ้ายลูบขวาลูบหัวลูบเหมือนคนที่แบบคันอะไรสักอย่าง แล้วก็พูดว่า พวกเอ็งไล่ข้าเหรอ ข้าอยู่ที่นี่มาก่อนพวกเอ็งอีกนะ ข้านี่แหละ ข้านี่แหละ พระท่านพูดโดยไม่ลืมตาอะไรเลย เสียงเปลี่ยนไปเป็นคนแก่บ้าง ผู้หญิงบ้าง เป็นเสียงเด็กบ้าง บางช่วงก็หัวเราะ ฮ่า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  บางช่วงก็ร้องไห้ออกมา ทันใดนั้นโต๊ะครูรีบหยิบกระบอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็เริ่มอ่านบทสวดเป็นบทสวดของทางศาสนาอิสลาม ด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็งแน่วแน่ด้วย ทันใดนั้นพระรูปนั้นก็ลืมตา แต่ดวงตาของท่านเปลี่ยนไปเป็นสีดำสนิท ไม่มีแววตา ไม่มีตาขาวอยู่ในในตานั้นเลย แล้วก็พูดต่อไปว่า ข้าอยู่โบสถ์นี้มาตั้งแต่ยังไม่มีมัสยิด แล้วเอ็งมายุ่งอะไรกับข้า แล้วร่างของพระรูปนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมา เดินช้าๆ เข้ามาหาโต๊ะครู เดินแบบไม่กระพริบตา สายตานั้นจ้องเหมือนจะทะลุกินเลือดกินเนื้อโต๊ะครูให้ได้เลย ในเวลานั้นเองผมเริ่มสังเกตเห็นน้ำในกระบอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ของโต๊ะครู มันมีควันอะไรบางอย่างออกมา เหมือนมันเดือดเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาไฟ จู่ๆพระก็ร้องโหยหวนลั่น แล้วร่างของท่านก็ล้มลงไปกับพื้น แล้วเรื่องวันนั้นก็จบลงไป แต่หลังเหตุการณ์ไม่นาน พระรูปนั้นก็ไม่ได้มรณภาพนะครับ แต่ต้องสึกทันทีในวันรุ่งขึ้น ท่านอยู่ดีๆก็พูดไม่ได้อีกเลย กลายเป็นใบ้โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่โต๊ะครูบอกกับผมเบาๆว่า ยินตัวนี้เก่าแก่มาก อยู่มานานกว่าร้อยปี ตอนนี้มันออกจากพระแล้ว แต่มันยังไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ผมจึงรีบถามต่อว่า แล้วมันไปไหนครับ โต๊ะครูนิ่งไปชั่วครู่ แล้วก็พูดกับผมว่า มันคงกลับไปที่เดิม ที่โรงเรียนร้างที่มันเคยอยู่นั่นแหละ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โรงเรียนร้างที่ติดชายแดนตรงนั้นอีกเลย แม้แต่ช่างซ่อมไฟคนใหม่ ก็ขอถอนตัวทันที เมื่อรู้ว่าจะต้องไปซ่อมไฟที่โรงเรียนร้างแถวนั้น